ขอให้ทุกคนได้พกพาหัวใจฝากหัวใจน้อยๆของนายกไปด้วย ประเทศไทยต้องไปต่อ
ดีครับ
โอเคครับหนึ่งสองสาม อีกครั้งนะครับ หนึ่งสองสาม
คนจริงๆ เพราะเราคือใครล่ะเราคือเจ้าของแผ่นดินผืนนี้ใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนนะว่าผมเป็นทหารมาทั้งชีวิต ตั้งแต่เด็กจนโตเกิดในค่ายทหารพ่อเป็นทหารแม่เป็นครู ได้รับการสั่งสอนมาแบบนี้โดยตลอดเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างมันอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับแต่ทางนี้ผมยืนยันว่าผมทำเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศกับของพวกเราทั้งสิ้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องยึดมั่นในอะไรในอะไรชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใช่ไม่ใช่ นี่คือหัวใจของคนไทยทั้งชาติผมเรียนไปแล้วว่าผมเป็นทหารมาทั้งชีวิตผมผ่านถวายสัตย์ปริญญาไม่รู้กี่ครั้งผมได้รับการสั่งสอนมาจะต้องซื่อสัตย์สุจริต นั่งข้างล่างจับมือกันด้วยที่จับมือกันหน่อยข้างๆอ่ะ จับมือชูไปด้วยกัน จับมือข้างหลัง ไม่มีอะไรที่เอาชนะไม่ได้ เอาชนะใจตัวเองให้ได้แล้วฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันนะครับ วันนี้เราได้รับความรู้จากท่านจริงๆแล้ว พูดไปก็หมดแล้วนะ จริงๆเราอยากจะพูดมากกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันอยู่แล้วล่ะจากนี้ก็พูดบ่อยแล้วนะ ฟังด้วยแล้วกันมันมันมีหลายบทบาทด้วยกันฟังเอายกให้ดีแล้วกันเนาะ เอาละ ขอให้ทุกคนได้พกพาหัวใจฝากหัวใจน้อยๆของนายกไปด้วย เขาบอกหัวใจคนเนี่ยขนาดเพียงกำปั้นกำดูแล้วกันของใครใหญ่โตแค่ไหนนี่คือหัวใจ หัวใจทุกคนขนาดเท่านี้เอง แต่สิ่งที่ใหญ่กว่าตรงนี้คือ หัว ทุกอย่าง ต้องคิด ต้องรับผิดชอบ ต้องดำเนินการ อย่าง ระมัดระวังอย่างที่สุดนะทั้งนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังจะเข้มแข็งเข้มแข็งบางส่วนเข้มแข็งบางส่วนยังยังต้องทำอีกนะครับก็ขอสัญญาว่า ด้วยความไว้ใจของท่านในห้องนี้และที่อยู่ทางบ้านนะในช่องต่างๆออนไลน์ต่างๆผมยืนยัน ผมจะทำหน้าที่ผมให้ดีที่สุด ไม่ใช่เพื่อตัวผมเองไม่ใช่เพื่ออะไรทั้งสิ้นเพื่อชาติศาสนาและประชาชนและ สิ่งที่ตัดใจวันนี้คือประเทศไทยต้องไปต่อ ขอบคุณมากๆวันนี้นอนหลับแล้ว นอนไม่หลับมาหลายวันแล้ว